The Richest Man in Babylon EP ที่ 7 ประสบเทพธิดาแห่งโชคลาภ ถ้าคนเราโชคดีเสียแล้วย่อมไม่อาจหยั่งรู้ถึงปริมาณโชคลาภ ต่อให้ถูกจับถ่วงลงลุ่มน้ำยูเฟรติสก็จะว่ายขึ้นมาพร้อมไข่มุกในมือ สุภาษิตของชาวบาบิโลน ความปรารถนาจะมีโชคเป็นเรื่องสากลมันรุนแรงอยู่ในอกชาวบาบิโลนโบราณเมื่อ 4,000 ปีก่อน พอๆกับที่รุนแรงอยู่ในหัวใจของคนทุกวันนี้ เราทุกคนต่างหวังให้เทพธิดาแห่งโชคลาภโปรดปรานเรา มีทางใดที่เราจะได้ประสบ และทำให้นางไม่เพียงแค่สนใจเรา หากแต่ยังกรุณาเราอย่างที่สุด มีวิธีดึงดูดโชคลาภหรือไม่ นี่คือสิ่งที่ชาวบาบิโลนโบราณอยากรู้และตัดสินใจจะหาคำตอบให้ได้ พวกเขาเป็นนักคิดที่ชาญฉลาด มันคือสาเหตุที่ทำให้นครของเขากลายเป็นนครที่ร่ำรวยที่สุด และมีอำนาจมากที่สุดในยุคนั้น ในอดีตอันไกลโพ้นพวกเขาไม่มีโรงเรียนหรือวิทยาลัย มีแต่ศูนย์กลางของการเรียนรู้และสามารถปฏิบัติได้จริงๆ ท่ามกลางอาคารสูงในนครบาบิโลน มีอาคารหลังหนึ่งที่สำคัญเทียบเท่าพระราชวังของกษัตริย์ สวนลอย และวิหารของพระเจ้า แต่ในหนังสือประวัติศาสตร์แทบไม่เคยเอ่ยถึงอาคารแห่งนี้เลย ทว่ามันมีอิทธิพลต่อความคิดของคนในยุคนั้นมาก อาคารที่ว่านี้คือวิหารแห่งการเรียนรู้ อันเป็นสถานที่ซึ่งมีครูอาสาสมัครทำหน้าที่อธิบายหลักปรัชญาเก่าๆในอดีต ทั้งยังเป็นสถานที่ประชุมถกปัญหาซึ่งกำลังโจทย์ขานกันในหมู่ชาวเมือง ภายในรั้วกำแพงทุกคนเสมอภาคกันหมด ทาสผู้ต่ำต้อยที่สุดสามารถโต้แย้งเจ้าชายแห่งราชสำนักได้ ในบรรดาผู้คนมากหน้าหลายตาที่หมั่นแวะเวียนไปยังวิหารแห่งการเรียนรู้บ่อยๆนี้ มีเศรษฐีผู้ชาญฉลาดนามว่าอาคัตรวมอยู่ด้วย เขาได้ชื่อว่าเป็นบุรุษผู้มั่งคั่งที่สุดในบาบิโลน เขามีห้องโถงพิเศษส่วนตัวห้องหนึ่ง ซึ่งเกือบทุกเย็นจะมีคนกลุ่มใหญ่ทั้งวัยชราวัยหนุ่มฉกรรจ์ แต่ส่วนใหญ่เป็นวัยกลางคน พวกเขามาชุมนุมกันเพื่อปรึกษาหารือและถกปัญหาน่าสนใจ เราลองมาฟังกันดูสิว่า พวกเขารู้วิธีดึงดูดโชคลาภหรือไม่ ดวงตะวันจวนจะลับขอบฟ้าดูคล้ายลูกไฟสีแดงลูกใหญ่ส่องสว่าง ท่ามกลางฝุ่นทะเลทรายอันมืดมัว ขณะที่อาคัตเดินทอดน่องตรงไปยังแท่นบรรยายที่เขาคุ้นเคย ผู้คนจำนวน 80 คนกำลังนั่งเอกเขนกรอเขา บนพรมผืนเล็กที่ปูไว้บนพื้น ยังมีผู้คนอีกมากกำลังเดินทางมา คืนนี้เราจะคุยเรื่องอะไรกันดีอาคัตถาม หลังจากลังเลเพียงครู่ชายทอผ้าร่างสูงผู้หนึ่งก็ลุกขึ้นยืนตามธรรมเนียมแล้วพูดว่าข้ามีเรื่องที่อยากได้ยินพวกเราปรึกษากันแต่ลังเลไม่กล้าเสนอเพราะเกรงว่ามันจะดูน่าขันสำหรับท่านอาคัตกับเหล่าสหายณที่นี้ ชายทอผ้าได้รับการคะยั้นคะยอจากอาคัตและคนอื่นๆเขาจึงพูดต่อว่าทุกวันนี้ข้าโชคดีเพราะได้พบถุงเงินที่มีทองคำหลายแท่งความปรารถนาที่ยิ่งใหญ่ของข้าคือมีโชคต่อๆไปข้ารู้สึกว่าทุกคนล้วนมีความปรารถนาแบบเดียวกับข้าข้าจึงขอเสนอให้เราถกกันว่าเราจะดึงดูดโชคลาภที่เราต้องการได้อย่างไร เป็นหัวข้อที่น่าสนใจมากอาคัตแสดงความเห็นและควรค่าแก่การปรึกษาหารือของเรามากที่สุด ในความเห็นของคนบางคนโชคลาภเป็นเพียงแค่เรื่องบังเอิญที่เกิดขึ้นกับคนคนหนึ่งอย่างไม่มีจุดหมายหรือสาเหตุอะไรแต่บางคนก็เชื่อว่าผู้ที่ดลบันดาลให้เกิดโชคลาภทั้งหมดคือเทพธิดาอิสตาผู้อารีที่ทรงกระตือรือร้นอยากจะให้รางวัลแก่ผู้ที่นางโปรดปรานลองบอกมาสิสหายข้าท่านจะว่าอย่างไรท่านคิดว่าเราจะหาวิธีทำให้โชคลาภแวะเวียนเข้ามาเยี่ยมเยือนพวกเราทุกคนได้หรือไม่ ใช่ใช่พูดอีกพูดอีกกลุ่มผู้ฟังที่เพิ่มมากขึ้นสนองรับ อาคัตจึงพูดต่อว่าก่อนจะเริ่มต้นการปรึกษาหารือเรามาฟังจากคนอื่นๆในหมู่พวกเราที่เคยเจอหรือได้รับทรัพย์สินหรือว่าอัญมณีมีค่าโดยไม่ต้องใช้ความพยายามเฉกเช่นช่างทอผ้าผู้นี้ดูบ้าง เกิดความเงียบขึ้นครู่หนึ่งขณะที่ทุกคนต่างมองหน้ากันราวกับ รอให้ใครบางคนตอบแต่ก็ไม่มีอะไรกันไม่มีเลยหรืออาคัตถามถ้าเช่นนั้นย่อมแปลว่าโชคลาภแบบนี้ช่างหาได้ยากจริงๆทีนี้ใครจะแนะนำบ้างว่าเราจะค้นหาโชคลาภได้ที่ไหน ข้าจะแนะนำเองชายหนุ่มแต่งกายงามพูดพลางลุกขึ้นยืนเวลาที่คนคนหนึ่งพูดถึงโชคลาภเป็นธรรมดาที่เขาจะต้องคิดถึงโต๊ะพนันมันเป็นที่ที่เราได้เจอคนหลายคนพยายามทำตัวให้เป็นที่โปรดปรานของเทพธิดา ด้วยความหวังว่านางจะทรงอำนวยพรให้พวกเขาเล่นพนันได้เงินมากๆมิใช่หรือ ขณะที่เขานั่งลงตามเดิมก็มีเสียงหนึ่งตะโกนขึ้นว่าอย่าเพิ่งหยุดเล่าต่อสิพวกเรา บอกเราทีสิว่าเทพธิดาแห่งโชคลาภทรงช่วยท่านที่โต๊ะพนันหรือเปล่า นางทรงพลิกลูกเต๋าให้หงายด้านสีแดงขึ้นเพื่อท่านจะได้เงินเจ้ามือเต็มถุงหรือว่านางทรงหงายด้านสีน้ำเงินเพื่อให้เจ้ามือกวาดเงินแท่งที่แสนจะหายากของท่านไป ชายหนุ่มหัวเราะอย่างอารมณ์ดีก่อนตอบว่าข้ายอมรับตรงๆว่าดูเหมือนนางจะไม่รู้ด้วยซ้ำว่าข้าอยู่ที่นั่น แล้วพวกท่านที่เหลือล่ะพวกท่านเจอนางรออยู่ในสถานที่แบบนั้นเพื่อคอยพลิกลูกเต๋าช่วยท่านหรือไม่เรากระหายอยากได้ยินพอๆกับที่อยากเรียนรู้ เป็นการเริ่มต้นที่ฉลาดมากอาคัตพูดแทรกขึ้น เรามาชุมนุมกันที่นี่เพื่อพิจารณาปัญหาทุกๆด้าน การมองข้ามโต๊ะพนันย่อมหมายถึงการมองข้ามสัญชาตญาณอย่างหนึ่ง ที่คนส่วนใหญ่มีเหมือนเหมือนกัน นั่นคือนิสัยรักการเสี่ยงโดยใช้เงินแท่งจำนวนน้อย เพื่อหวังจะได้ทองคำจำนวนมาก เรื่องนี้ทำให้ข้านึกถึงการแข่งรถม้าเมื่อวานนี้ ผู้ฟังอีกคนตะโกนขึ้นมา ถ้าเทพธิดาแห่งโชคลาภทรงหมั่นแวะเวียนไปที่โต๊ะพนันบ่อยๆ แล้วก็ แน่นอนว่านางต้องไม่มองข้ามการแข่งรถม้า ซึ่งมีรถม้าทองคำกับม้าที่ควบจนน้ำลายฟูมปาก ซึ่งให้ความตื่นเต้นมากกว่าโต๊ะพนันเสียอีก ช่วยบอกพวกเราตรงๆทีสิอาคัต เมื่อวานนี้นางทรงกระซิบบอกท่านหรือเปล่าว่า ให้เล่นม้าสีเทาจากนิเนเว ข้ายืนอยู่หลังท่านพอดี และแทบไม่เชื่อหูตัวเองเลย เมื่อได้ยินท่านแทงม้าสีเทา ท่านรู้ดีพอๆกับพวกเราทุกคนว่าไม่มีม้าชุดไหน ทั่วอันซีเรีย สามารถเอาชนะม้าสีน้ำตาลแดงและแสน แสนรักของเราได้ในการแข่งขันอย่างยุติธรรม นางทรงกระซิบข้างหูท่านหรือเปล่าว่าให้แทงม้าสีเทา เพราะพอถึงโค้งสุดท้าย ม้าสีดำที่อยู่ด้านในจะล้มขวางทางม้าของเรา ม้าสีเทาจึงชนะการแข่งขันไปอย่างไม่สมควร อาคัตยิ้มอย่างไม่ถือโทษคำพูดกระเซ้าเย้าแหย่นี้ มีเหตุผลอะไรที่ทำให้เรารู้สึกว่าเทพธิดาแห่งโชคลาภจะต้องสนใจในการเล่นพนันม้าแข่งของมนุษย์คนไหนด้วย สำหรับข้าแล้วนางคือเทพธิดาแห่งความรักและความสง่างาม ผู้ซึ่งมีความสุขอยู่กับการช่วยเหลือคนที่กำลังลำบาก และให้รางวัลแก่ผู้ที่สมควรจะได้ ข้าจะไม่มองหานางที่โต๊ะพนันหรือสนามม้า ที่ซึ่งผู้คนต้องเล่นเสียมากกว่าได้ แต่ข้าจะมองหานางในที่อื่นๆ ที่ซึ่งการกระทำของคนเรามีคุณค่ามากกว่า และสมควรได้รับรางวัลมากกว่า ในการขุดดินในการค้าที่ซื่อสัตย์และในทุกสาขาอาชีพของมนุษย์ ล้วนมีโอกาสที่จะทำผลกำไรจากความพยายาม และจากการค้าของเขา บางทีเขาอาจไม่ได้รับรางวัลทุกครั้ง เพราะบางครั้งวิจารณญาณของเขาอาจผิดพลาด และบางครั้งดินฟ้าอากาศก็ทำลายความพยายามของเขาไป แต่ถ้าเขายังเดินหน้าไม่เลิกรา เขาอาจจะได้รับผลกำไรในที่สุด นี่เป็นเพราะโอกาสของผลกำไรจะเข้าข้างเขาเสมอ แต่เวลาที่คนคนหนึ่งเล่นการพนัน สถานการณ์จะตรงกันข้าม เพราะโอกาสของผลกำไรจะไม่เข้าข้างเขา แต่จะไปเข้าข้างเจ้ามือเสมอ การพนันจะถูกจัดให้เข้าข้างเจ้ามือทุกครั้ง ธุรกิจของเขาคือการวางแผนหากำไรจากเงินเดิมพันของผู้เล่น ผู้เล่นน้อยคนนักที่จะตระหนักว่ากำไรของเจ้ามือนั้นแน่นอนแค่ไหน ในขณะที่โอกาสซึ่งพวกเขาจะเล่นชนะ ไม่แน่นอนเพียงใด